หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ หนึ่งจุดสองเก้า นะครับ อยู่ที่ หนึ่งห้าหกเก้าจุดเจ็ดศูนย์ แนวรับก็ถือว่ายังไซด์เวย์ในกรอบนะครับ ก็ยังไม่ไปไหนมาไหน แนวรับอยู่ที่ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ หนึ่งห้าหกสามจุดแปดสอง แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งห้าเจ็ดสองจุดสี่ห้า ครับ ตัวที่หนึ่ง ยู อี ซี อ่า มีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันนะ ยู อี ซี เนี่ย ยู อี ซี ราคา เดี๋ยวผมย่อให้ดูแนวรับแนวต้านด้วย โอเค ยู อี ซี ราคา สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ครับ วันนี้บวกถึง ยี่สิบ สตางค์ ก็มีเสี่ยงมีย่อบ้าง แต่ว่าก็ยังไปต่อนะครับ ยังถือว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้นสำหรับเพื่อนที่ถามมา ยู อี ซี สินค้าเป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรมเหล็ก ภาพรวมบริษัทมีกำไรครับ แล้วก็มีปันผลด้วย เปิดตลาดเช้ามาตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ครับ ดันตัวขึ้นไป สูงสุดที่ สองแปดศูนย์ เราย่อลงมา ตรงนี้ครับ อยู่ที่ย่อลงมาที่ สองเจ็ดหก ก็ยัง ยังถือว่าทรงตัวนะครับ จะไปต่ออยู่นะ แนวรับ สองหกเจ็ด แนวต้าน สองแปดสอง ครับ สั้นๆ ถ้าพ้น สองแปดสอง จะไปเป็นแนวต้านใหม่อยู่ที่ สองเก้าสอง ครับ ยู อี ซี ตัวต่อไป ที วี ดี ที วี ดี ราคา หนึ่งบาทสิบหก สตางค์ วันนี้บวก เก้า สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้ามา ตรงนี้ครับ ดันตัวขึ้น ขึ้นไปสูงสุดสูงสุดที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แล้วตกลงมา เจ้าเขาเก็บครับ ดูตรงนี้นะ แนวรับแนวต้านดูเองนะครับ ถ้าจะดูเองนะครับ ที วี ดี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขายสินค้า ภาพรวมบริษัทขาดทุนและก็ไม่มีปันผล น่าจะเป็น ที วี Direct นะครับ เนี่ย อ่า ที วี Direct Public แนวรับ หนึ่งบาทสิบ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ครับ ถ้าพ้น หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ เขาจะไปเป็นแนวต้านใหม่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบแปด ตัวต่อไปครับ เอ พี แอล หรือ แอป พี แอล นะครับ อ่าย่อให้ดูก่อน แอป พี แอล ราคา สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ วันนี้บวก สี่ สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้ามาตรงนี้ดันตัวขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทแปดสิบหก แล้วตกลงมา ท้ายตลาด ตัวนี้น่า น่าเล่นระยะยาวนะ ฝากพิจารณานะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็ถือว่าฟันโฟเป็นขาลงนะครับ แอปเพียวเป็นหุ้นขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเกษตรอุตสาหกรรมอาหาร และเครื่องดื่ม ภาพรวมบริษัทมีกำไร แล้วก็มีปันผลด้วย ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ให้จับตาสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมอาหารนี่แหละครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเทรนด์ที่กำลังจะมานะครับ กลุ่มสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมน่าจับตาครับ แนวรับแอปเพียว สี่บาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน สี่บาทแปดสิบหก สตางค์ครับ ตัวต่อไป ล็อกสเล่ ล็อกสเล่ราคา สองบาทแปดสิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบสี่ สตางค์ ล็อกสเล่เป็นหุ้น sideway ครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการพาณิชย์เทคโนโลยีสารสนเทศภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ว่าไม่มีปันผล เปิดตลาดเช้าตรงนี้ แท่งนี้นะครับ ดันตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ที่ สองแปดสอง แล้วก็ดันขึ้นไปอีกช่วงบ่ายครับ ที่ สองแปดสี่ เปิดตลาดเช้าพรุ่งนี้ก็คาดว่าน่าจะไปต่อนะ ล็อกสเล่ครับ แนวรับผมพูดหรือยังเนี่ย แนวรับล็อกสเล่ สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สองบาทแปดสิบหก ครับ ถ้าพ้น ถ้าดันตัวพ้น สองบาทแปดสิบหก จะไปเป็นแนวต้านใหม่ที่ สามบาทสิบหก สตางค์ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้เสียงย่อนะ สีไทย สีไทยราคา หนึ่งบาทหกสิบหกสิบหก สตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบ สตางค์ เปิดตลาดเช้ามาสีไทยดันตัวขึ้นไปเลยครับ สูงสุดที่ หนึ่งหกแปด แล้วก็ย่อมีเจ้าเข้าเก็บฟันโฟเป็นขาลงนะ ฝากพิจารณาครับ สีไทยเป็นหุ้นขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรมภาพบรรจุภัณฑ์ภาพรวมบริษัทมีกำไร แต่ว่าไม่มีปันผล แนวรับสีไทย หนึ่งบาทห้าสิบเก้า สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ตัวต่อไปครับ ตอนนี้หุ้นกูรูนะ พี ดี เจ พี ดี เจ ราคา สองบาทหกสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก สี่ สตางค์ เปิดตลาดเช้ามาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วตกลงมา ตกลงมาถึง สองบาทสี่สิบแปด ตรงนี้นะ แล้วดันตัวค่อยๆทยอยดันตัวขึ้นไปครับ มีเจ้าเข้าเก็บ ตรงนี้ฟันโฟขาขึ้นนะ พี ดี เจ เป็นหุ้นขาลงครับ อ่า เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคภาพรวมบริษัทมีกำไร แล้วก็มีปันผลด้วย แนวรับ พี ดี เจ สองบาทห้าสิบเก้า สตางค์ แนวต้าน สองบาทหกสิบหก สตางค์ครับ ตัวต่อไป ที เอช อาร์ อี อันนี้ก็หุ้นกูรูนะครับ ที เอช อาร์ อี ราคา หนึ่งบาทสี่สิบห้า สตางค์ วันนี้บวก เก้า สตางค์ เปิดตลาดเช้ามา ยังไซด์เวย์ มาดันตัวขึ้นตอน สิบเอ็ดโมงครับ ขึ้นไปทยอยขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งสี่หก แล้วย่อตกลงมาที่ หนึ่งสี่ห้า ครับ อันนี้นะ ที เอช อาร์ อี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับประกันภัยประกันชีวิตภาพรวมบริษัทมีกำไรแล้วก็มีปันผลด้วย แนวรับ ที เอช อาร์ อี หนึ่งบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์ ตัวต่อไป วิน ถ้าดูภาพรวมวินนะครับ น่าจะกลับตัวแล้วนะ หลังจากที่ไซด์เวย์มานานนะครับ วินราคา เจ็ดสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก หก สตางค์ วินเป็น เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน เปิดตลาดเช้ามาตรงนี้ครับ ค่อยๆดันตัวขึ้น ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ฟันโฟเป็นขาขึ้นนะ แต่คนเก็บไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะ น่าจะเป็นเรื่องด้วยภาพรวมตลาดด้วยนะครับ วันนี้ภาพรวมตลาดก็ผันผวน ไซด์เวย์ในกรอบวินเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างภาพรวมบริษัทขาดทุน แล้วก็ไม่มีปันผลด้วย แนวรับ เจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ครับ ถ้าพ้น เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ จะเป็นปีแนวต้านใหม่ เก้าสิบเอ็ด สตางค์ ตัวต่อไป ตัวนี้เสียงย่อครับ ไอ เน็ต ไอ เน็ต ราคา สี่บาทสี่สิบสอง สตางค์ วันนี้บวก สามสิบ สตางค์ เปิดตลาดเช้ามาตรงนี้ครับ ค่อยๆซึมขึ้น ตามริบบอนนี่นะครับ ค่อยๆไต่ขึ้น สูงสุดที่ สี่บาทสี่สิบสอง ครับ ไม่ตกเลยนะ ไม่มีย่อ ย่อนิดหน่อยตรงนี้ แล้วก็ยังไปต่อนะครับ ไอ เน็ต ไอเน็ต ทีมงานไม่ได้หาข้อมูลให้นะครับ ฝากหาข้อมูลนะ ไปดูแนวรับ ไอเน็ต สี่แนวรับ สี่บาทยี่สิบแปด สตางค์ แนวต้าน สี่บาทหกสิบหก สตางค์ ตัวต่อไปครับ ไอ เอ็น จี อาร์ เอส ตัวนี้ก็เสี่ยงย่อนะ เพราะว่าถ้าบวกบวกถึง แปด สตางค์เนี่ย ไอ เอ็น จี อาร์ เอส ผมถือว่าบวกเยอะ เพราะไม่เคยเห็นเขาบวกเยอะขนาดนี้แล้วไม่ย่อ วันนี้ราคา หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ครับ วันนี้บวก แปด สตางค์ถือว่าเยอะนะสำหรับ ไอ เอ็น จี อาร์ เอส นะ เพราะผมดูตั้งแต่เขา แปะ เก้าสิบสี่ สตางค์เนี่ย เปิดตลาดเช้ามาแท่งนี้ครับ ค่อยๆไต่ขึ้นไป ไปที่ หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ ฟันโฟนะครับ สลับแดงเขียว ตรงนี้นะครับ ไอ เอ็น จี อาร์ เอส เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล แนวรับ หนึ่งบาทสี่สตางค์แนวต้าน All Time High ครับ ไอ เอ็น จี อาร์ เอส ตัวสุดท้ายไม่ติดสแกนแต่เป็นหุ้น อยากนำเสนอ <laughs> เป็นหุ้นเป็นหุ้นที่ชอบส่วนตัวครับ Inox ราคา หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์วันนี้บวก เจ็ด สตางค์ครับ บวกท้ายตลาดด้วย พรุ่งนี้ก็ลุ้นว่าจะไปต่อนะครับ Inox เปิดตลาดเช้าตรงนี้ครับ ย่อลงแล้วก็ดันตัวขึ้นช่วง บ่ายสามโมง สิบห้านาฬิกานะ ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ไอน็อกเป็นหุ้นไซด์เวย์ครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล็ก ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ว่าไม่มีปันผล แนวรับ ไอน็อกซ์ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ถ้าพ้น หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด เขาจะไปเป็นแนวต้านใหม่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ครับ ต่อไปเป็นหุ้น Warrant หุ้น Warrant ติดสแกน สาม ตัว ตัวนี้ก็เสี่ยงย่อ เจ้าเข้าไม่เยอะด้วย ตรงนี้นะครับ เอ อี ซี Warrant หก ราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ วันนี้บวก สิบสาม สตางค์ เปิดตลาดเช้ามาดันเลยครับ ขึ้นไปถึง หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วย่อตกลงมา ตรงนี้ครับ นิสัยเขาครับ ชอบดันตัวตอนเช้า แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทแปดสิบห้า สตางค์ครับ เอ อี ซี Warrant หก ฝากดูแม่ด้วย เหมือนจะติด Cash Balance ที สอง นะครับ ตัวต่อไป iTel Warrant สอง อันนี้ติดสแกนเมื่อวันก่อน มาวันนี้ดีดเลยครับ ราคา เก้าสิบหก สตางค์วันนี้บวก สิบห้า สตางค์นะ หุ้น Warrant ที่บวกถึง สิบห้า สตางค์เนี่ย เสี่ยงนะครับ พักตัว เหมือนจะหมดอายุด้วยนะครับ ฝากไปดูอายุด้วย iTel Warrant สอง แต่คนเข้าเก็บเหลือเกิน เปิดตลาดเช้าตรงนี้ครับ แท่งนี้ ดันตัวขึ้นเลยไต่เหมือนจะเป็นขาขึ้นกลับตัวเลยนะครับเนี่ยดันขึ้นไปไม่ ไม่หยุดพักเลยนะครับ ฟันโฟขาขึ้น แนวรับ iTel Warrant สอง เก้าสิบเอ็ด สตางค์แนวต้าน หนึ่งบาทหก สตางค์ครับ ตัวสุดท้าย เอส เอส พี Warrant สอง เอส เอส พี Warrant สอง ราคา สองบาทแปดสิบหก สตางค์วันนี้บวก สี่ สตางค์ เปิดตลาดเช้าตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ครับ ไซด์เวย์ แล้วเพิ่งมาดันตัวขึ้นช่วง บ่ายสามโมงตรง แล้วย่อลงมาช่วงท้ายตลาดย่อนะ แต่ มีเจ้าเข้าเก็บตอนบ่ายสี่โมงสี่สิบห้าครับ เอส เอส พี Warrant สอง ก็คาดว่าพรุ่งนี้ ถ้าเจ้าเข้าเก็บเยอะขนาดนี้ก็ต้องจับตาดูครับ ต่อไปเป็นหุ้น แนะนำใหม่นะครับ หุ้นเข้าตลาดใหม่พรุ่งนี้นะครับ เค ดับเบิลยู เอ็ม Warrant หนึ่ง ราคาเปิดตลาดที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ครับ เค ดับเบิลยู เอ็ม Warrant หนึ่ง นะ หนึ่งบาทห้าสิบ ฝากพิจารณาครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ คัดเฉพาะหุ้นขาขึ้น เน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาด สิบ นาทีแรกครับ เรียงหุ้นตามวอลลุ่มคนเข้าซื้อครับ ซื้อเยอะก็ให้ เอ บี ซี ไปตามลำดับครับ ฝากพิจารณาครับ สวัสดีครับ